ไปช้อปปิ้งกัน วันนี้จะมาซื้อขวดโหลสำหรับไปหมักคอมบูชาเพิ่มอีกสักหน่อยต้องมาที่นี่เลย ร้านเชียงใหม่พลาสติก ประตูนี้หรือว่าเขตเนี้ยยังไม่เคยเข้า เพิ่งเดินเข้ามาเขตนี้เป็นครั้งแรก ตระการตามาก มาสะดุดตรงนี้สร้อยหินแตกเส้นละสี่สิบบาท โอ้ จะปล่อยผ่านไปได้ยังไงล่ะ สวยชอบ มุมนี้จะเป็นโซนเย็บปักถักร้อย สาวๆเดินเข้ามาหลงแน่ๆ ต้องวนอยู่ตรงนี้นานเป็นพิเศษ ถัดไปก็จะเป็นเขตพวกเครื่องครัว ถ้วยจานชาม เครื่องงานบุญงานบวชก็มีครบเลยนะที่นี่ เราจะไปซื้อขวด เดี๋ยวจะลืมซะก่อน จะไปซื้อขวดและไปซื้อโหลสำหรับหมักคอมบูชา มาถึงแล้วเห็นขวด ขวดที่นี่ราคาสูงไปนิดนึง คงได้แต่ขวดโหลมาแล้วนะออกมาจากร้านเชียงใหม่พลาสติก เจอกับร้านเสื้อแวะดูหน่อย เขาบอกว่าเสื้อที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่ทำมาจากใยกัญชง ที่แขวนอยู่ด้านหน้าราคาตัวละ สี่ร้อย บาท เห็นมะนาวอีกแล้ว มะนาวถูกโลละยี่สิบ ซื้อไปสักโลนึง
อ่านั้นเดี๋ยวต้องไป
กล้วยเขามีกล้วยดิบด้วย ตั้งใจว่าจะซื้อกล้วยดิบไปแกง แม่ค้าก็ซื้อหวีแถมหวี
อ่านั้นเดี๋ยวต้องไป
มะนาวก็แถมให้อีก ตลาดเมืองใหม่ที่เชียงใหม่อยู่ใกล้ๆกับตลาดวโรรสนะ เดี๋ยวลงแผนที่ Google Map ไว้ให้ เผื่อเพื่อนๆอยากมาช้อปปิ้งกัน มีที่จอดรถบริการอยู่หลายจุด ชั่วโมงละ สามสิบบาท